สวัสดีครับ สำหรับไผ่อีกหนึ่งกอนะครับกอนี้เป็นไผ่แคนม้ง ทางผมได้มาจากสวนคุณย่าน้องไผ่ซึ่งผมได้สอบถามข้อมูลนะครับ ทางคุณย่าเองได้ไผ่สายพันธุ์นี้ มาจากชาวม้งนะครับตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งชาวม้งเนี่ย จะเรียกไผ่ชนิดนี้ว่าไผ่แคน ทางสวนธนภัทรสกลนครได้นำมาลงปลูกเอาไว้นะครับเพื่อสะสมสายพันธุ์ ตอนนี้อายุกอก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งปีแล้ว ยังไม่ได้ลองตัดลำเขาดูนะครับ ไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ตอนนี้กำลังทยอย ใส่ปุ๋ยนะครับ เนื่องจากว่าเขาสู่ฤดูแล้งก็ อาจจะ แต่งกิ่งแขนงบ้างนะครับ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งบำรุงเขาในระยะนี้นะครับ ไผ่แคนม้งก็รอดูอีกระยะหนึ่งนะครับจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม